ครับทุกคนแล้วกลับพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับช่อง The Bucket List นะครับผม และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Review Series and Movie นะครับ เช่นเคยนะทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิว Netflix Series The Mole นะครับ ก็อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าผมได้รีวิวไปแล้วเนาะในคลิปก่อนๆไปดูกันได้นะทุกคน แล้วก็อันนี้มันเป็นเอ่อ ต้องเรียกว่า มันมาทีละอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันมาทีละสองถึงสามตอนนะครับ <laughs> ประมาณนั้นแต่ว่าตอนเนี้ยวันนี้ผมเพิ่งดูไปเลยจบไปเลยนะประมาณสามตอนก็คือตอนที่หก เจ็ด แปดนะ อี พี หก เจ็ด แปดเนาะก็ตอนแรกผมได้รีวิวไปแล้วตอนที่หนึ่งถึงห้านะ อันนี้มามามาต่อที่หก เจ็ด แปดนะ ทุกคนบอกว่าจะบอกว่าอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเป็นเรียลิตี้ของ Netflix ที่ ยกระดับขั้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียวทุกคนโคตรมันอะเอาจริงๆคือมันมาก คือปกติอะเรียลิตี้ก็แค่เอาคนมาแข่งกันนู่นนี่นั่นใช่ไหมว่าจะไปแข่งกำลังกายหรือว่าแบบกำลังใจกำลังแบบ สมองหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ The Mole เนี่ยก็อย่างที่ผมได้เคยเล่าไปแล้วนะว่าเขาแบบแทรก หนอนบ่อนไส้จากของทางรายการนะเข้าไปในทีมคนที่เล่นด้วย เพราะฉะนั้นน่ะพวกเขาไม่ได้แค่แข่งกันเองอย่างเดียว แต่พวกเขาอะจะต้อง อาหาตัวโมหรือว่าตัวไอ้หนอนบ่อนไส้คนเนี้ย ที่ทางรายการส่งไปเนี่ยออกมาให้ได้ด้วย โดยที่จะมีทุกครั้งที่จะมีก็ทุกอาทิตย์นะก็จะมีการการแข่งกันใช่ไหมทุกคน แล้วก็จะมีแบบว่าไปนั่ง ต่อหน้าจอเพื่อที่จะโหวตว่าใครคือเป็นใครคือเป็นโมหรือว่าเป็นหนอนบ่อนไส้ ซึ่งถ้าเกิดใคร เอ่อตอบคำถามอ่ะมันมี ยี่สิบ คำถาม ใครตอบคำถามที่ผิดเยอะที่สุดอ่ะ คนนั้นก็จะถูกคัดออกคัดออกคัดออกอาทิตย์ละคนอาทิตย์ละคนอาทิตย์ละคนไปเรื่อยๆเลยทุกคน ซึ่งแบบมันมากบอกเลยว่าแบบ ยิ่งตอนหกเจ็ดแปดที่ผมเพิ่งดูมาเนี่ยเขาไปแข่งที่ออสเตรเลียนะ ก็คือแบบไปแข่งที่ซิดนีย์กันอ่ะแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า hide and seek เล่นแบบซ่อนหาแล้วก็แบบจะมีแบบโอ้ย เกมนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบมีแบบต้องแบบมานั่งไขแบบว่า ปริศนาปมนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบมีเกมให้หลอกกันให้แบบว่าเออใครจับโกหกได้เล่าเรื่องแบบเป็น storyteller อะไรทุกคนคือแบบโคตรมันจริงๆ คือมันมันอย่างที่ผมบอกว่ามันการยกระดับของเรียลิตี้ในการแข่งขันกันอีกระดับหนึ่งเลยนะ ที่แบบ มันกว่าแบบก่อนๆหน้านี้ที่เราเคยดูกันผมกล้าการันตีได้เลยว่าแบบมันมากสำหรับคนที่แบบว่าชอบแบบว่าเออการไขปัญหาการแบบว่า แข่งกันด้วยปัญญาด้วยแบบว่าโอ้แข่งกันทุกด้านทุกทุกคนทั้งปัญญาทั้งร่างกายทั้งแบบไหวพริบทั้งแบบเออการโกหกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ สุดยอดถ้าใครชอบเรียลิตี้แนวนี้ต้องไม่พลาดทุกคนไปดูกันนะครับแล้วไงมาเจอกันนะ อีกสองตอนข้างหน้าเนาะตอนเก้ากับตอนสิบนะครับผมว่าจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าก็โคตรมันนะเอาจริงๆเพราะว่าการแข่งแต่ละเลเวลอ่ะมันแบบ up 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 ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนสุดยอดเลยนะแล้วมาเจอกันครับใครไม่ชอบชอบยังไงบอกด้วยนะทุกคนคอมเมนต์กันได้นะ